ต้องเอาให้เหมือน
ไม่เล่น
ขอร้องเป็นภาพที่
ฉันไม่ตกให้นะจะบอกให้
<laughs> มันไม่เหมือน จังหวะที่เก้านั่นเองฮะ เก้าสไลด์ปืด
I love you.
นี่มอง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 ตรงนี้ มองตรงนี้ตามจะได้ตรงกัน อ่าโอเคถือดีกว่าเกถือ เออถือไว้ ถือไว้ แล้วตามองตรงนี้นะ แล้วตามองนี้ ตามองมองตรงนี้สิ เท่ากับมองกล้อง เออ เห็นบ้าง อย่าไปมองตรงนี้ ถ้ามองตรงนี้ตามันจะไม่ตรง อ่า โอเค ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีครับ นี่คือ Oh My Dad and the สี่ อ นะครับ วันนี้จะเป็นวันพิเศษนะฮะ ซึ่งเป็นวันที่เราอยากจะย้อนอดีต อย่างสมัยป้าเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยป้าจะไม่มีภาพเด็กๆอยู่เลย สี่ อ นี่โชคดีมาก ที่มีมีป้าคอยเก็บภาพไว้ให้ แต่นั่นมันภาพในอดีต เราอยากมาเปรียบเทียบกันไหม เดี๋ยวคุณสายหน้าวน เดี๋ยวดิภาพ ภาพมันไม่นิ่ง
ทำอะไรอ่ะ
ภาพมันไม่นิ่ง
แล้วให้ลูกถ่ายทำไม เดี๋ยวถ่ายให้โอ้ยอันนี้
อ่า
vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้าจี เทคโนโลยีเขานะ กันสั่น โอ ไอ เอส รุ่นแรกของโลกจะให้เด็กถ่ายจากอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย มันไม่สั่นสะเทือน
เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตอนเด็กกับปัจจุบันนี้เนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดไหน
กลับมาเถิดวันวาน
ออก้าจำภาพนี้ได้ไหม ภาพตอนที่ออก้าโดนทำโทษเข้ามุม แล้วออก้าพูดคำว่าอะไร
อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
เอาละไปดูภาพนั้นกัน
เอามาจากไหน
เอามาจากคำหยาบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ป้าดูคลิปนี้
อะไรวะ
ทีหลังจะพูดอีกไหม เวลาผ่านไปห้าปีแล้ว เหลือสิบวิ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า ชอบพูดคำหยาบดีนัก สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลา
อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ย
เหมือนเป๊ะ
เห็นไหม
โอ้เหมือนเป๊ะเลยเว้ย
เหมือนเป๊ะเลย
มีมีอย่างเดียวที่ไม่เหมือนคือภาพคมชัดระดับ โฟร์เค
เหมือนเป๊ะ
เอ
อื
เลย
อ
ม
กลับมาเถิดวันวาน
นี่ออกูเดี๋ยวนะออกูนั่งอย่างนี้
กล้าถอดเสื้อกล้ากล้ามือจับแขนน้อง มองแม่แลบลิ้นกล้าแลบลิ้นเรียกหัว
คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำอยู่ในช่วงเวลา
อ่ะไปโจทย์ต่อไป
กลับมาเถิดวันวา
เดี๋ยว ข้างนี้พี่ออยอยู่ข้างนี้รูปนี้สี่ปีผ่านไปรีบถ่ายด้วยไอ้ตัวเนี้ยน้ำหนักไม่เหมือนเดิม
อ่ะโอเคทุกคนช่วยป๊านะกูดเกาะขาป๊าแบบนี้นะลูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง หนึ่งสอง
กัดเก็บพุงไว้
สาม
โอเคมองกล้องค่ะมองแม่มองแม่เรื่องของการถ่ายรูปของกล้อง vivo อ่ะคือชนะเลิศมากเขามีระบบ Eye Auto Focus ระบบโฟกัสด้วยดวงตาต่อให้ สี่ออจะซนแค่ไหนนะกว่าจะถ่ายนิ่งได้นะยังไงก็ไม่หลุดโฟกัส
Yeah, I don't look at the price tag. I want it, I already got it in the bag. กลับมาเถิดวันวาน
แม่เอวลอย
เนี่ยเขาก็มีหลายโหมดเลยนะทั้งจะถ่ายภาพมุมกว้างมุมกว้างเขาก็จะเป็นเลนส์ super wide นะ
กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมี
กลับมาเถิดวันวา
อ๋อมันมีมีผ้าโพกสีขาวไหม
หนูต้องหันไปฝั่งนู้น
ป้าต้องเอานี้ไม่เห็น
แล้วข้างนี้มันไปยังไงวะอ๋อข้างนี้มันต้องซ้อนตัวอย่างนี้
ช้อนตูด
หน้าหน้า แบะด้วยหน้าแบะ
น้ำลายจะไหล
เออได้ดูได้อยู่ ตลกอ่ะ
นี่นะ
พี่ออ มาได้
มีจับไหล่พี่ออ
จริงๆมันต้องนั่งตรงนู้น
ออก้า
ไม่เป็นไรมันหักมานานแล้วลูก
เออออก้า ออก้านั่ง
ออก้าทำหัก
ออก้านั่ง
ใช่ก็จับข้างหน้าโอเค
อ่ะออกัสมองออกูดออกูดมองออกัสมองหน้ากัน ออก้ามองปลานะกาเกตมองนี่
กลับมาเถิดวันวา
เนี่ยแล้วเวลาเราถ่ายกล้องหน้านะที่แบบแสงน้อยๆอ่ะมันมีสปอตไลท์คู่เนี่ยอยู่ตรงโทรศัพท์เนี่ย Duo Selfie Spotlight เนี่ยรูปนี้อดีตพี่ออต้องหน้าขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เหมือน ทำอะไรก็ทำ
ป้าอยากให้เลอะเตียงนะเพราะเตียงนี้หนูนอน
หลับตา
ได้ค่ะ กั้นหายใจ โอเค
ที่อกป้ากูดมานอนที่อกป้า
เออเนาะ
อ่า
แม่แล้วก็เหรอ
อย่างนี้ชะโงกหน้ามาอย่างนี้นะ
ฉันสวยมากกล้องหน้าฉันสวยมากพูดเลย
ไอ้คุณเหมือน
เหมือนเหมือนเห็นพี่จูนแค่เสี้ยว
เอากูดเหมือนมากกำมือกำมือเอากูดกำมือ เอากูดอย่าหาดิ ทั้งหมดนี่ก็คือภาพของความทรงจำของชีวิตครอบครัวเราซึ่งหลายๆครอบครัวจริงๆก็ควรจะบันทึกเอาไว้นะเพราะว่าทุกครั้งที่เอากลับมาดูอีกครั้งอะสิ่งที่เจอก็คือ
มันน่ารักนะความมันพองหัวใจนะ
ความสุข เขาเรียกความชัดเจนในความสุขชัดเจนระดับ โฟร์ เค นะนี่คือสิ่งที่เราเจอนะฮะและยิ่งครอบครัวเราก็ชอบไลฟ์กันด้วยตอบโจทย์ป้าที่ไลฟ์สดเป็นประจำด้วยระบบ ห้าจี Dual Mode ด้วยสะดวกสบายโดนใจในทุกการใช้งานจริงๆเลย
พร้อมแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์และระบบชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ และหน้าจอกว้าง หกจุดสี่สี่ นิ้ว แบบ AMOLED Full เอช ดี Plus สีคมชัด
เออมันยังมียังมีอีกภาพหนึ่งภาพนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เป็นภาพนี้เลยและภาพนี้ครับ ต้องเอาให้เหมือน
ไม่เล่น
ขอร้อง
เวลาส่งสคริปต์ลูกค้าบอกฉันมั่ง ให้ฉันตรวจมั่งให้ฉันเล่นอะไรเนี่ย
ต้องเหมือน ต้องเหมือน
คนบ้าอะไรวะต้องมาลื่นเนี่ย
ทางทางบ้านเขาขอมาทางบ้านขอมา
ไหนจะไม่เห็นคอมเมนต์เลยสักอันนี่วิดีโอฉันไม่ได้ไลฟ์อยู่
ขอ ขอให้ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งจะเหมือนไหม เป็นภาพที่
ฉันไม่ตกให้นะจะบอกให้
มันไม่เหมือนมันต้อง
ไม่เปียกให้นะ
มันต้องตกมันถึงจะเหมือน
ไม่ตก
กวาดไปกวาดไปเมื่อสองปีที่แล้วนะฮะเธออยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเอาขาก้าวลงมาขาก้าว
ไม่ลง
ขาก้าวลงมาเหมือนอดีตจังหวะที่ก้าวนั่นเองฮะ ก้าวสไลด์ปืด สไลด์ปืด แล้วหน่วยกู้ภัยครับ กระโดดลงมาจากบ้าน กระโดดลงมาจากบ้าน
พอใจหรือยัง ลงมาทำไม
ยังไงอดีตกับปัจจุบันยังไงก็ไม่เหมือนกันนะ สะดวกสบายโดนใจในทุกการใช้งานจริงๆเลย vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้าจี
มีสองรุ่นให้เลือกนี่เลยจ้ะราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีทั้งสามสีเลยนะ มีสีรุ้ง สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวจ้า
One, two, three, let's go.
สักเครื่องหน่อยป้าขอตังค์หน่อย เขามีผ่อน
หืม
เขามีแบบผ่อน
ผ่อนอีกแล้วอ่ะ
ผ่อนอีกแล้ว แม่นางผ่อน
นะ